เลขคนถูกหวย เจ็ดแปดเก้าห้า หรือไม่งั้นก็ใช้เลข หกเก้าสามเก้า ใช้เป็นรหัสเปิดปิดโทรศัพท์มือถือ รหัสที่เราใช้โอนเงินกันบ่อยๆก็ได้ เหมือนเป็นรหัสตู้เซฟส่วนตัวของเรา เลขสำหรับคนถูกหวย ต้องเป็นเลขตระกูลหงส์หรือมังกร อย่างเช่นเลข เจ็ดแปดเก้าห้า จะมีเลข เจ็ดแปด เป็นเลขตระกูลมังกร เลขเงินก้อนใหญ่ หรือไม่งั้นก็ใช้ชุดคู่เลขโชคลาภแห่งชัยชนะ อย่าง เก้าสาม เลข เก้า เป็นเลขของดาวพระเกตุ เป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สาม หมายถึงพลังและการเคลื่อนไหว หกเก้าสามเก้า จะเป็นชุดคู่เลขที่หนุนในเรื่องของโชคลาภ เพราะ หก หมายถึงเงินและความสุข หรือไม่งั้นก็ใช้ หกสามเก้าห้า ก็ได้ สองแปดเจ็ดเก้า ก็ได้ สองแปด ก็เป็นชุดคู่เลขตระกูลหงส์ หมายถึงเงินก้อนใหญ่ เหมือนอย่างในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข ที่มีเลข หกสามเก้าห้า ที่เป็นเลขหนุนในเรื่องของโชคลาภ และเลข สี่สองแปดเก้า ที่มีชุดคู่เลขของตระกูลหงส์ หนุนเงินก้อนใหญ่